สวัสดีครับทุกคนวันนี้บอกหลักอะตื่นตั้งแต่เช้าๆครับไปซื้อเนี่ยมาลาบไอตากินครับ เนี่ยสดๆจากเขียงครับทุกคนมาครับมาสับเนี่ยน้ำกันครับ มันนี่ว่าเป็นเสียงหมูสับนะครับมันนี่เสียงเนี่ยสับๆครับ อีตาบุตรนูนะครับว่าบอกลาซื้อเนี่ยมาลาบให้บอกอีตากินครับ เอาครับสับเรียบร้อยครับเตรียมปรุงเครื่องครับ เกลือครับ ใส่ลงไปเลยครับ ในถ้วยนี้มีตับมีผักชีริ้วนะครับ คนลงไปก่อนนะครับ อันนี้พริกผงครับใส่ไปเลยครับอีตาสิวเผ็ดตาย ตายแท้ ผงชูรสครับส่วนหนึ่งครับ ข้าวคั่วครับ อันนี้เลือดครับเลือดเลือดสดๆนะครับ นี่ครับหอมผักชีใบมะกรูดครับ เสร็จแล้วเราก็คนๆๆนะครับ นี่ครับนี่ครับลาบงัวฝีมือบักหลาครับมากินน้ำกันครับมื้อนี้ครับ
ครับ
เอาอีตากินกินหลายๆ
ครับ
ไปจังไรนี่นั่งถ่ายด้วยแล้วนี่มื้อไรสิบอกนี่
แซ่บ อร่อยเลย ฝีมือบักลา มันลูกเสียเอิญมากจะกินอีก
คันกินเขาวกระลาบงวงอ่ะอีตาน่ะเซฟเซฟครับกินเขาได้หลายพร้อมครับแต่ว่ากับเขาอย่างอื่นนี่บอกว่าบ่แซ่บครับ
มันแสบตาว่ามันแสบ
สรุปเสร็จแต่ลาบงัวบอกสงสัยจะต้องซื้องัวมาเลี้ยงเสียแล้ว เลี้ยงตรงไหนล่ะ เลี้ยงแล้วแล้วก็เอามาปัดลาบพุละขา
มันเสียไปยางบ่
ยายบ่กินนะครับอีตากินผู้เดียวครับคุณยายนั่งตากจังสิครับ ลาบงัวสดๆแดงๆฝีมือน้องเทลแซ่บๆนัวๆครับ
เดี๋ยวไปเปิดร้านขายลาบเลย มาลาไปเปิดร้านขายขายลาบ ตาหวังไม่ได้ขายแต่
เป็นอย่างตาคือแต่หวังคือไม่ได้ขาย
เขาก็จะไม่ซื้อกินนะหมดลายหรอก
มาเด้อมากินลาบน้ำกันที่อีตาก็บอกลาครับ บอกลานั่งเฝ้าซื่อๆครับบอกลาไม่ได้กินครับ บอกลากันมาแค่นี้แหละครับบอกลาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บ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 
จะมีกับเขาเถอะ